หนองน้ำนะครับมันก็เป็นหนึ่งในสถานที่ที่ทำให้เรารู้สึกสยุมกุยชกกลนะไม่รู้เพื่อนๆหลายคนจะรู้สึกแบบนี้หรือเปล่าคือนอกจากดินที่เฉอะแฉะแล้วไอ้ตัวน้ำที่ขุ่นเนี่ยมันก็ชวนให้เรานึกว่ามันจะมีอะไรข้างใต้นี้โผล่มาหรือเปล่าเอาเป็นว่ารายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary วันนี้นะครับเราก็จะมาเล่ากันถึงเรื่องสยิวที่คนเขาได้ไปเจอในหนองน้ำต่างๆกันที่เมื่อพร้อมกันแล้วเนี่ยเราก็มาฟังกันเลยดีกว่าครับ โดยเรื่องแรกนะครับเป็นเรื่องของพลทหารที่มีชื่อว่าคุณฟลุกฮะซึ่งเขาเนี่ยได้รับการเกณฑ์ทหารเข้ามาในกรมใหม่ๆแล้วก็ต้องไปประจำการอยู่ทางภาคใต้นะครับที่ก็ขึ้นชื่อเรื่องความอับชื้นและชุ่มฉ่ำเลยซึ่งหลังจากที่ได้เข้ามาไม่นานเนี่ยคุณฟลุกก็ได้รับมอบหมายให้ออกไปฝึกภาคสนามกับทหารคนอื่นๆในกรมนะครับคือเขาเนี่ยจะต้องไปค้างอยู่ที่ตะเข็บชายแดนบริเวณที่มีหนองน้ำที่ในคืนแรกสอง สาม สี่ ห้าเนี่ยมันก็ผ่านไปได้ด้วยดีครับพวกทหารนั่นแหละก็ฝึกกันหนักๆไปแล้วก็กลับมาหยอกล้อกันในที่พักนอนหลับไปแต่ทว่าในคืนที่เจ็ดขณะที่พวกเขากำลังหยอกล้อกันอยู่นั่นเองครับมันก็ได้มีเสียงประหลาดมาจากป่าใหญ่เลยซึ่งคุณฟลุกเขาเล่าว่ามันจะเป็นเสียงร้องที่โหยหวนแบบเหมือนกับมีคนตะโกนมาด้วยความเจ็บปวดปนปนกับเสียงกรีดร้องด้วยความทรมานก็ไม่เชิงแบบนั้นนะครับที่เมื่อเจ้าเสียงนี้ดังขึ้นปุ๊บเนี่ยเสียงอื่นๆของจักจั่นจิ้งหรีดจิ้งกงที่มันร้องอบๆอยู่ตรงนั้นนะครับมันก็เงียบลงฮะและไอเสียงคำรามแปลกๆนี่มันก็ดังขึ้นดังขึ้นเหล่าทหารทุกคนที่กำลังหยอกล้อกันอยู่นะครับก็นิ่งเงียบมองหน้ากันและพวกเขาก็ค่อยๆเปิดแง้มประตูเต็นท์ออกไปดูครับ ซึ่งเมื่อเปิดออกมาเนี่ยพวกเขาก็เห็นกับดวงไฟวับวับแวมแวมส่องมาจากในมุมมืดๆของป่านะครับ ที่แวบแรกในความคิดของทุกคนนะครับก็คือมีใครมาเล่นอะไรพิเรนในแถวนี้หรือเปล่าแบบว่าเอาไฟมาส่องหลอกๆแบบนี้ใช่ไหมคุณฟลุกกับทหารบางคนในกลุ่มนะครับก็เลยเดินออกไปดูตรงนั้นกะว่าจะไปหาไอ้ตัวเกรียนคนนี้นี่แหละ แต่เมื่อยิ่งก้าวย่างเข้าไปหาดวงไฟดวงนั้นนะครับก็เหมือนกับว่าระยะทางของดวงไฟกับพวกเขาเนี่ยมันจะไม่ได้ใกล้ขึ้นมาเลยครับคือมันจะเป็นระยะทางที่อยู่คงที่นะทั้งๆที่พวกเขาเนี่ยเดินทางมาไกลจนถึงบริเวณหนองน้ำที่ชุ่มแฉะและที่ยิ่งก้าวไปเนี่ยมันก็ยิ่งก้าวลำบากครับเพราะว่าขาเขามันได้ลงไปในน้ำเรื่อยๆแต่ทว่าคุณฟลุกเองกับเหล่าเพื่อนทหารเนี่ยก็ยังไม่หยุดที่จะเดินเข้าไปครับราวกับว่าไฟนั้นมันได้สะกดจิตเขาด้วยอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งในเวลานั้นเองนะครับคุณฟลุกแกเล่าว่าแกตั้งสติได้ละแกก็เลยหันกลับไปบอกเพื่อนทหารว่าเฮ้ยกลับดีกว่ามันไม่ดีแน่ๆเลยเพราะว่าพวกเขาก็ยังไม่รู้จักพื้นที่เหล่านี้ดีมากใช่ไหมครับทุกคนเนี่ยก็เลยตัดสินใจหันหลังกลับไปครับแต่ทว่าตอนจะหันหลังกลับไปนี่เองครับเสียงกรีดร้องอันดังใหญ่มันก็ได้ดังขึ้นมาจากบริเวณที่มีดวงไฟอันนั้นครับ จนทำให้พลทหารทุกคนเนี่ยต้องหันหลังกลับไปมองเลย และไอ้ดวงไฟที่มันส่องสว่างอยู่ลึกๆในป่านะครับ อยู่ๆมันก็ลอยสูงขึ้นไปบนอากาศ แล้วมันก็วับหายไป ซึ่งพอหลังจากไฟที่วับไปแล้วเนี่ย เสียงของน้ำแล้วก็เสียงของจิ้งหรีดจิ้งโกงต่างๆที่เคยมีมันก็ร้องดังขึ้นฮะ พลทหารทุกคนก็มองหน้ากันด้วยความมึนงง แต่ก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะครับ ในคืนนั้นเนี่ยพวกเขาเองก็เลยกลับไปนอนพักที่เต็นท์ก่อน แต่ทว่าหนึ่งในคนที่ไม่หลับเนี่ยก็คือคุณฟลุกครับ เพราะเขาบอกว่าเขาอยากรู้มากว่าไอ้เสียงอันนั้นแล้วไฟก้อนนั้นเนี่ยมันคืออะไร มันจะเป็นพวกที่หลบหนีตามตะเข็บชายแดนอะไรแบบนี้หรือเปล่า ในตอนเช้านะครับ คุณฟลุกก็เลยลุกขึ้นมาแล้วก็กางแผนที่สำรวจดูครับ ว่าไอ้พื้นที่บริเวณดังกล่าวที่พวกเขาจะเดินไปเมื่อวานนี้เนี่ยมันเป็นอะไรกันแน่ครับ ซึ่งเมื่อเปิดดูปุ๊บนี่ก็ต้องตกใจเลย เพราะว่าไอ้บริเวณดังกล่าวนะครับ มันจะเป็นหนองน้ำลึกที่มันไม่น่าจะมีใครมายืนอยู่บนนั้นได้ชัวร์ถ้าไม่ใช่พระเยซูหรือว่าเป็นกระสือนะฮะ เพราะตามคำบอกเล่าของคนเฒ่าคนแก่นะครับ เขาก็บอกว่าพวกกระสือเนี่ยเวลามันจะออกมาหากินตอนกลางคืนตรงท้องตรงไส้มันก็จะมีแสงวาววับครับ หรือถ้าเป็นตามตำนานของฝรั่งเนี่ยเขาก็จะพูดว่าเจ้าไฟเหล่านั้นเนี่ยมันคือ Willow Wisps ครับ คือตำนานของฝรั่งอันเก่าแก่มันจะเล่าว่าพวกไฟเหล่านี้นะครับ มันจะอาศัยอยู่ตามหนองน้ำหรือว่าพื้นที่ที่ชื้นแฉะ ซึ่งตลอดเวลาหลายร้อยปีที่ผ่านมานะครับ มันก็จะมีนักเดินทางหลากคนเลยครับ ได้มาเห็นสิ่งนี้ในตอนกลางคืน และตามตำนานของฝรั่งเนี่ย ผีพวกนี้นะครับ มันก็จะไม่ใช่แค่ส่องไฟอย่างเดียวฮะ แต่มันจะล่อให้คนที่มองมันเห็นเนี่ย เดินลึกเข้าไปในป่าด้วยแล้วก็หายไปเลยครับ แต่ประเด็นคือถ้าคนเหล่านั้นเดินตามแล้วหายเข้าไปแล้วใครจะเอาเรื่องมาเล่าล่ะ เอาเป็นว่าเราก็มาลองมองกันในมุมมองของวิทยาศาสตร์บ้างดีกว่าครับ เพราะว่าโลกเรายุคนี้เนี่ยมันก็ปีอะไรกันแล้วใช่ไหม โดยว่ากันว่าเจ้าแสงไฟเหล่านี้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติอะไรหรอก แต่ว่ามันเป็นปรากฏการณ์ทางเคมีครับ ที่ตามป่าตามเขานะครับ มันก็จะมีก๊าซมีเทน หรือว่าก๊าซต่างๆ ที่มันเกิดจากการย่อยสลายไปของสสารในธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นพืชหรือซากสัตว์นะครับ ซึ่งบริเวณหนองน้ำนี้เนี่ยก็น่าจะมีเยอะอยู่ ซึ่งเจ้าก๊าซพวกนี้นะครับ บางทีพอมันไปทำปฏิกิริยาอะไรกับออกซิเจนอะไรพวกนี้มันก็จะสามารถติดไฟขึ้นมาได้ด้วยครับ ก่อให้เกิดเป็นดวงไฟสีแปลกๆขึ้นมากมายที่ก็ลอยขึ้นฟ้าไปนะครับ มันก็เลยไม่น่าแปลกใจเลยว่าทำไมทั่วโลกนี้เนี่ยเขาถึงมีตำนานผีไฟไหม้ฮะ ไม่ว่าจะเป็นผีกระสือ Willow Wisps หรือว่าตำนานฮิโตดามะของชาวญี่ปุ่นนะครับ ที่ว่ากันว่ามันจะเป็นวิญญาณของคนตายฮะ ทีนี้โอเคล่ะ ถ้าแสงนี้เนี่ยมันมีคำตอบแล้วว่ามันเป็นสสารอะไรที่มันแบบย่อยสลายและพุ่งขึ้นไปเป็นไฟไง แล้วเสียงล่ะ เสียงที่บอกว่ามันเป็นเสียงคำรามที่ไม่ต่างอะไรจากการกรีดร้องเนี่ย มันจะมีอะไรบ้างไหมที่ทำเสียงแบบนี้ได้ในป่า คำตอบมันก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเสียงคำรามแบบนี้นะครับมันอาจจะเป็นเสียงของสัตว์ป่าประเภทหนึ่งฮะที่เขาได้ออกมาหากินในป่าตอนกลางคืนแล้วมนุษย์เราเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยคุ้นกับเสียงเหล่านั้นไงเขาก็เลยไม่รู้ว่าเสียงอะไรอย่างเช่นเสียงของสุนัขจิ้งจอกที่แอดเคยได้เล่าไปให้เพื่อนๆฟังแล้วในตอนเสียงสยองนะครับหรือว่าเสียงของเสือบางพันธุ์ที่มันสามารถร้องออกมาได้ที่ก็ น่ากลัวใช่ย่อยเอาเป็นว่าเราลองไปฟังกันดูดีกว่า ไงฮะพอได้ยินเสียงแบบนี้ปุ๊บถ้าบวกกับความมืดๆในป่าอยู่จิตใจคนเรามันก็ต้องคิดเป็นอะไรพิลึกพิลั่นได้ใช่ไหมนั่นแหละครับเหตุการณ์ที่คุณฟลุกไปเจอมาเนี่ยมันก็อาจจะเกิดจากสองอย่างนี้มาผสมบวกกันก็ได้ แต่ถึงกระนั้นก็ตามนะครับมันก็ยังมีอะไรอีกหลายๆอย่างเลยที่ไม่สามารถอธิบายได้อย่างเช่นเวลาที่เสียงนี้มันเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยทำไมพวกจิ้งหรีดจิ้งโกงมันถึงได้เงียบกันหมดหรือว่าทำไมลูกไฟเนี่ยมันถึงมีอำนาจชักชวนให้พลทหารต่างๆได้แบบเดินเข้าไปล่ะฮะหรือว่าเขาเป็นแค่การมโนไปของพวกเขาเอง เอาเป็นว่าเพื่อนๆก็ช่วยทายกันมาหน่อยแล้วกันนะครับว่ามันคืออะไรในคอมเมนต์ด้านล่างแต่ทีนี้เนี่ยเราก็มาเข้าสู่เรื่องต่อไปกันดีกว่าครับซึ่งถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องที่เกิดมานานแล้วนะแต่แอดว่ามันก็เป็นเรื่องที่ขนลุกขนพองมากกว่าเรื่องแรกเลยเอาเป็นว่าจะเป็นยังไงเราก็มาฟังกันดู ย้อนกลับไปในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม ของประเทศแคนาดานะครับ มันก็จะมีครอบครัวตระกูลฮักกินส์ครับที่ประกอบไปด้วยพ่อแม่แล้วก็ลูกสาวสามคนที่ตอนนั้นทั้งครอบครัวเนี่ยก็ได้ไปพักร้อนที่โอตรันโตประเทศแคนาดานะครับซึ่งที่พักที่เขาเข้าไปอยู่เนี่ยมันจะเป็นเหมือนบ้านไม้ท่อนซุงซึ่งอยู่เข้าไปในป่าลึกๆบริเวณที่ใกล้ๆกับหนองน้ำแสนสงบนะครับ ซึ่งว่ากันว่าสถานที่แห่งนี้เนี่ยถ้าเป็นคนที่ไม่รู้จักพื้นที่จริงๆก็จะไม่สามารถเข้าไปได้เลยครับเพราะว่ามันอยู่ลึกมาก ที่ข้อดีของมันก็คือการที่มันอยู่ลึกแบบนี้นะครับพ่อแม่ก็เลยไม่ต้องกลัวว่าจะมีโจรอะไรเข้ามาหรือว่ามีคนแปลกหน้ามาเดินแวะเวียนแถวบ้านฮะพอไปถึงเนี่ยทั้งพ่อแม่ก็เลยได้ปล่อยให้ลูกๆทั้งสามนะครับวิ่งอยู่ตรงบริเวณบ้านครับแต่ทว่าในเย็นวันนั้นเองเนี่ยลูกสาวคนเล็กก็กลับวิ่งเข้ามาหาคุณแม่นะครับแล้วเธอก็บอกว่าแม่ขาแม่ขาหนูเห็นอะไรอยู่ที่หนองน้ำด้วยนะคะมันตัวใหญ่สีดำๆเดินได้สองขาเหมือนคนเลยค่ะแล้วมันก็กำลังก้มหน้ากินน้ำอยู่แม่ก็เลยแบบมันจะเป็นหมีหรือเปล่าลูกเพราะว่าหมีเนี่ยมันก็เดินสองขาได้ใช่ไหมก็เลยเตือนลูกอะไรแบบนี้ให้ระวงระวังหน่อยนะครับลูกก็เลยแบบค่าค่าค่าแล้วก็บอกว่าจะวิ่งแถวบริเวณหน้าต่างบ้านให้พ่อแม่เนี่ยสามารถมองเห็นเขาได้อยู่ตลอดเวลาก็แล้วกัน ในเช้าวันต่อมานะครับครอบครัวตระกูลนี้เนี่ยเขาก็วางแผนว่าจะพาทั้งครอบครัวไปเที่ยวยังทะเลสาบฟอกครับซึ่งก็อยู่ไม่ไกลจากที่พักของพวกเขามากทั้งพ่อแม่ก็เลยเตรียมของจะไปปิกนิกตอนเช้าคือแม่ก็หาอาหารไปพ่อก็จัดแจงของขึ้นรถนะครับ ซึ่งในระหว่างที่กำลังเตรียมอะไรอยู่เนี่ยเขาก็ปล่อยให้ลูกๆทั้งสามออกวิ่งเล่นบริเวณรอบๆบ้านอยู่เช่นเคยครับซึ่งในครานี้เนี่ยพี่สาวคนโตกับพี่สาวคนรองนะครับก็ได้ไปเล่นอยู่ตรงหน้าบ้านส่วนน้องสาวคนเล็กเนี่ยเธอก็ไปวิ่งเล่นที่หลังบ้านอยู่คนเดียวแทนครับที่มันก็จะเป็นลักษณะของบ้านที่ไม่ได้ห่างไกลสายตาของผู้ใหญ่หรอกคือพ่อแม่เนี่ยสามารถมองเด็กได้จากทางหน้าต่างพวกเขาก็เล่นไปจนกระทั่งถึงประมาณสิบโมงฮะพ่อแม่ก็ตะโกนเรียกเด็กๆว่าลูกๆจ๋าพ่อแม่จะออกรถแล้วมาขึ้นรถเร็วไอพี่สาวทั้งสองนะครับก็วิ่งไปหาพ่อแม่ครับแต่ทว่ากลับไม่มีวี่แววของน้องคนเล็กเลยคุณแม่ก็เลยถามพี่ๆว่าเอาน้องละลูกพี่สาวทั้งสองก็ตอบว่าอ๋อก็เมื่อกี้ก็เห็นเล่นอยู่หลังกระต๊อบไงแม่แม่ก็เลยให้พี่คนโตนะครับไปตามมาที่พอวิ่งไปด้านหลังกระต๊อบเนี่ยมันกลับไม่มีใครอยู่แล้วครับคุณแม่ก็แบบส่ายหน้าเลยโอ้ยเด็กนี่ไปเล่นที่ไหนก็ไม่รู้ก็เลยจะเดินไปตามหาคิดว่าลูกไปวิ่งซนที่ไหนใช่ไหมครับแต่ว่าไม่มีเลยครับ คุณพ่อก็เลยแบบเอ๊ะหรือว่าลูกจะเข้าไปวิ่งเล่นในกระต๊อบหรือเปล่าก็เลยลองชะเง้อหน้ากลับเข้าไปในบ้านพักดูนะครับปรากฏว่าก็ไม่มีอีกครับคือหาทั้งบ้านแล้วเนี่ยก็ยังไม่มีวี่แววของน้องสาวเลยซึ่งก็แปลกมากนะครับเพราะว่าคุณพ่อบอกว่าเมื่อสิบนาทีก่อนหน้าที่จะออกจากบ้านเนี่ยคุณพ่อก็ยังเห็นน้องเขาได้วิ่งอยู่ตรงบริเวณหน้าต่างเลยครับทั้งครอบครัวก็เลยตีความไปว่าหรือเป็นไปได้ไหมว่าน้องเล็กอาจจะวิ่งซนเข้าไปลึกในป่าแล้วทั้งหมดนะครับก็เลยได้ทำการยืนตะโกนอยู่หน้าบ้านครับเพื่อว่าน้องสาวได้ยินเสียงแล้วจะตะโกนกลับมาคือแอดต้องขออธิบายไว้นิดหนึ่งนะครับว่าไอ้บริเวณที่พวกเขาอยู่ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นป่ากว้างมากครับที่ถ้าหากเราตะโกนอะไรไปเนี่ยมันก็จะเสียงดังก้องไปทั่วเลยคือถึงแม้ว่าจะอยู่ไกลหลักหลายกิโลเมตรก็เถอะก็จะต้องได้ยินเสียงครับแต่ทว่าพอพวกเขาแหกปากตะโกนไปแทบคอจะแตกเนี่ยมันก็กลับไม่มีเสียงตอบรับกลับมาของลูกสาวคนเล็กเลยครับ ทางพ่อแม่ที่ตอนแรกคิดว่าลูกตัวเองแค่จะไปวิ่งเล่นซนธรรมดาก็เริ่มใจไม่ดีแล้วครับพวกเขาได้บอกให้พี่สาวทั้งสองคนที่ขึ้นไปนั่งบนรถแล้วเนี่ยลงมาจากรถก่อนครับเสร็จแล้วก็เข้าไปพักในบ้านหลังจากนั้นนะครับทั้งพ่อทั้งแม่เนี่ยก็โทรไปหาตำรวจให้มาสืบดูว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้นครับเพราะนี่มันอาจจะเป็นคดีคนหายก็ได้ เวลาผ่านไปสักระยะหนึ่งนะครับทีมงานกู้ภัยก็มาถึงที่พอลงมาปุ๊บเนี่ยเขาก็ทำการสำรวจไปรอบเลยไม่ว่าจะเป็นซอกดงพงไพรหรือว่าหนองน้ำบริเวณใกล้เคียงนะครับซึ่งมันก็จะเป็นการค้นหาที่เรียกว่ายิ่งใหญ่ครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์เลยนะคือเขาได้ถึงกับมีการเรียกกองทหารเข้ามาค้นหาด้วยครับโดยหนึ่งในวิธีที่พวกเขาเล็งจะใช้ก็คือการค้นหารอยเท้าของน้องให้เจอให้ได้ก่อนครับแล้วก็ค่อยๆเดินตามไปเพราะว่าพื้นที่เหล่านั้นเนี่ยมันก็จะเป็นดินชุ่มๆที่พอเหยียบไปแล้วมันก็จะเกิดรอยเท้าขึ้นใช่ไหม แต่ไม่ว่าจะหาไปบริเวณใดก็ตามนะครับมันก็ไม่เห็นรอยเท้าของน้องคนนี้สักรอยเดียวเลยเวลาเนี่ยมันก็ผ่านไปแล้วมันก็ใกล้ค่ำมืดทุกทีแล้วครับคุณพ่อนะครับก็ได้เดินมาหากับทีมค้นหาเพื่อจะพูดอะไรบางอย่างที่เหมือนจะเป็นการกึ่งกึ่งกดดันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะแต่มันก็เป็นเรื่องเศร้าในขณะเดียวกันก็คือคุณพ่อเขาบอกว่าลูกสาวคนเล็กของเขานะครับเป็นโรคกลัวความมืดมาก ที่ถ้าหากว่าเธออยู่ในสถานที่ที่มืดๆไม่ว่าจะตรงใดก็ตามนะครับเธอเนี่ยก็จะแบบกลัวจนตัวสั่นไม่กล้าเดินไปตรงไหนเลยเสร็จแล้วเธอก็จะก้มหน้าร้องไห้ตรงนั้นแหละครับ คุณพ่อเนี่ยไม่อยากให้ลูกสาวได้กลัวแบบนี้ก็อยากจะขอให้ทีมค้นหาช่วยเร่งเจอลูกเขาหน่อยซึ่งทีมค้นหาหลังจากที่ได้ยินแบบนี้มานะครับเขาก็มองโลกในแง่ดีครับบอกคุณพ่อไปว่าผมคิดว่าเรื่องที่คุณบอกมาเนี่ยมันอาจจะเป็นข้อดีก็ได้นะเพราะถ้าหากมันมืดและลูกสาวคุณไม่กล้าวิ่งไปไหนและร้องไห้เนี่ยพวกเราก็จะสามารถตามหาลูกสาวคุณได้ง่ายขึ้นไงก็คือพูดปลอบใจคุณพ่อไปนะครับและแล้วฟ้าก็มืดลงครับทางทีมกู้ภัยเนี่ยก็ได้เริ่มเดินออกหาอีกรอบในกลางคืน เพื่อหวังว่าจะได้ยินเสียงของน้องสาวคนนี้ที่แบบร้องไห้สะอื้นมาจากที่ไหนบ้างนะครับแล้วก็ตามพล็อตของหนังคลาสสิกฮะไม่เจอครับคือหาไปหามาจนกระทั่งผ่านไปสามวันแล้วนะครับมันก็ไม่มีวี่แววของเด็กคนนี้เลยจนกระทั่งในวันที่สามนี่แหละฝนนะครับมันก็ได้ตกลงมาซึ่งทำให้อากาศเนี่ยมันเย็นจะเยือกถึงสี่องศาครับที่พอมันอากาศหนาวๆแบบนี้เนี่ยทางทีมสำรวจบางคนก็เริ่มที่จะถอดใจละแต่ทว่าในเวลานั้นเองนะครับพวกเขาก็ได้มีการไปค้นพบรอยเท้าที่คาดว่าน่าจะเป็นเท้าของน้องสาวนี่แหละอยู่ตรงบริเวณริมหนองน้ำครับคือมันจะเป็นรอยเหมือนกับว่าเธอเนี่ยได้เดินมาตรงหนองน้ำนี้เสร็จแล้วก็มาหยุดหลังจากนั้นก็เดินหันหลังกลับเข้าป่าไปครับซึ่งพอเขาเจอรอยเท้าแบบนี้เนี่ยเขาก็เดินตามไปแต่ถ้าว่าไอ้ตรงรอยเท้านั้นนะครับมันกลับเป็นลักษณะเดินเข้าไปยังขี้เลนแฉะๆนะที่พอขี้เลนมันแฉะๆใช่ไหมรอยเท้ามันก็โดนขี้เลนกลบหมด ทางทีมสำรวจนะครับถึงแม้ว่าจะไม่รู้ว่าน้องเขาจะไปทางไหนนะแต่ก็มั่นใจได้ว่าน้องเขาเนี่ยน่าจะอยู่แถวนั้นก็เลยระดมไพร่พลให้มาหาน้องในแถวโคลนตมนี่แหละและวันเวลามันก็ผ่านไปอีกจนถึงเจ็ดวันหลังจากการค้นหานะครับพวกเขาเนี่ยก็ได้ค้นพบกับร่องรอยเท้าอีกรอยหนึ่งแต่ถ้าว่ารอยเท้ารอยนี้นะครับมันเหมือนกับจะไม่ใช่รอยเท้าของน้องผู้หญิงแล้วนะเพราะว่ามันจะเป็นรอยที่ใหญ่มากๆครับคือใหญ่เกินกว่าการที่จะเป็นรอยเท้าของมนุษย์อีกที่ก็อาจจะเป็นรอยเท้าของสัตว์ก็ได้นะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าสัตว์อะไรไงซึ่งเมื่อเขาเจอรอยเท้าแบบนี้แล้วข่าวมันแพร่ออกไปนะครับผู้คนก็พยายามโยงความกันว่าเอ๊ะหรือว่ามันจะเป็นรอยเท้าของสัตว์โหดที่มาคาบน้องไปแบบเขมือบหรือเปล่า การสืบหาในตอนนี้นะครับมันก็เลยมุ่งไปประเด็นที่มีสัตว์ป่ามาลากคาบน้องไปเลยและเก้าวันหลังจากการค้นหาครับพวกเขาเนี่ยก็ได้ไปพบหลักฐานอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือเสื้อลายสก๊อตของน้องครับที่ก็อยู่บริเวณริมหนองน้ำเลยทางทีมค้นหานะครับก็มีกำลังใจเพื่อจะหาอีกรอบหนึ่งพวกเขาก็วิ่งหาไปตามหนองน้ำนั้นแล้วก็พบร่างของน้องจริงๆครับแต่ทว่าเป็นร่างที่อยู่ไม่ครบส่วนแล้วคือหน้าตานะครับมันจะเหมือนกับโดนสัตว์บางอย่างกัดแทะฮะที่มันก็เป็นการสนับสนุนทฤษฎีที่บอกว่าน้องเขานะครับอาจจะโดนสัตว์ป่าสังหารไปแต่ทว่ามันก็เป็นการสังหารที่แปลกนะเพราะว่าบนร่องรอยเสื้อผ้าของน้องเขาเนี่ยกลับไม่มีเขี้ยวเล็บคมอะไรของสัตว์เลยคือถ้าหากว่าเขาจะมีการต่อสู้กับเสือตะปบหรือว่าหมีตะปับอะไรใช่ไหมอย่างน้อยเนี่ยเสื้อของน้องมันก็น่าจะมีรอยฉีกขาดอยู่แต่นี่ไม่มีครับเป็นรอยที่แบบโดนกัดแทะจากร่างกายเท่านั้นเอง นอกจากนั้นบริเวณที่พบน้องนะครับมันก็ยังมีรอยเหมือนกับรอยหญ้าที่ถูกกดเป็นทางนะครับลากมาจากจุดจุดหนึ่งที่เมื่อตำรวจตามรอยนั้นไปเนี่ยก็จะไปเจอกับหลุมขนาดใหญ่ครับที่เป็นหลุมหญ้าเหมือนกับว่ามีใครเอาอะไรบางอย่างมากดทับไว้นานเขาก็เลยตีความไปว่าน้องนะครับอาจจะโดนใครหรืออะไรบางอย่างทำให้เสียชีวิตก่อนครับเสร็จแล้วก็เอามาวางไว้ตรงเนี้ยหลังจากนั้นพวกสัตว์ตระกูลแนวกินซากศพต่างๆนะครับเขาก็มาพบกับร่างอันไร้วิญญาณของน้องครับเสร็จแล้วก็ลากกันไปจนกระทั่งถึงจุดดังกล่าวที่ทางทีมค้นหาได้มาเจอนี่แหละ ซึ่งถ้าเอาเรื่องนี้ไปรวมกับหลักฐานที่มีรอยเท้ารอยใหญ่ๆได้นะครับมันก็จะยิ่งสนับสนุนได้ว่ามันจะต้องมีอะไรใหญ่ๆบางตัวมันลักพาน้องไปแล้วก็ทำเรื่องไม่ดีหลังจากนั้นก็ทิ้งน้องเขาไว้ตรงนั้นแน่ๆซึ่งไอ้สิ่งใหญ่ๆที่ว่านี้เนี่ยมันอาจจะเป็นสิ่งที่น้องเขาได้เห็นในวันแรกและไปฟ้องกับแม่หรือเปล่าว่ามันมีอะไรใหญ่ๆดำๆเดินสองขามากินน้ำนั่นน่ะแต่ว่าเรื่องนี้เองนะครับมันก็เป็นเพียงแค่ทฤษฎีเพราะว่าสิ่งที่หลงเหลืออยู่ในคดีนี้เนี่ยมันก็น้อยนิดมากจนทำให้ตำรวจนะครับไม่สามารถสืบเรื่องนี้ต่อไปได้ และเรื่องราวของตระกูลฮักกินส์ก็ยังเป็นปริศนาจนถึงทุกวันนี้นะครับคือแบบหงุดหงิดกันไหมเนี่ยสองเรื่องแล้วยังหาคำตอบที่แน่นอนไม่ได้เลยเอาเป็นว่าเราก็มาต่อกับเรื่องที่สามดีกว่าที่แอดเชื่อว่าหลายๆคนคงจะหายสงสัยได้เลยว่ามันคืออะไรคือในปี สองพันสิบสอง นะครับมันก็จะมีข่าวลือของการค้นพบสิ่งประหลาดอย่างหนึ่งณหนองน้ำของเมืองเซเน่ประเทศฝรั่งเศสครับโดยนักท่องเที่ยวสองคนเนี่ยเขาเล่าว่าเขาไปเดินเห็นสิ่งอะไรก็ไม่รู้ที่มันตัวผอมๆคล้ายๆกับโคลนเหนียวๆแหวะๆก้มหน้าตรงริมน้ำนะครับที่พอเจอเสร็จปุ๊บเนี่ยสองนักท่องเที่ยวก็ดุ้งสิฮะไม่กล้าทำอะไรเลยก็ได้แต่วิ่งหันหลังกลับไปแล้วก็เอาเรื่องนี้เนี่ยไปบอกกับทางการฝรั่งเศสให้เขามาเช็คดูครับ แต่ถ้าว่าพอทางเจ้าหน้าที่มาถึงเนี่ยก็กลับพบว่าสิ่งนั้นเนี่ยมันได้หายไปแล้วฮะตอนแรกเจ้าหน้าที่ก็คิดว่าสองนักท่องเที่ยวนี้เนี่ยเขาได้โกหกหรืออะไรหรือเปล่าแต่ดูจากหน้าตาที่ตื่นมานะครับมันก็ไม่น่าจะใช่เรื่องโกหกแน่และเรื่องราวนี้นะครับมันก็เงียบไปอีกประมาณสี่ปีครับก่อนที่ใน สองพันสิบหก เนี่ยมันก็จะมีคนมาพบกับสิ่งแนวๆนี้อยู่บริเวณหนองน้ำของเมืองเซเน่อีกแล้ว ที่คราวนี้นะครับเจ้าสัตว์ประหลาดเนี่ยมันก็ไม่ได้มาแค่ตัวเดียวด้วยแต่มาถึงหกตัวเลยครับที่พอคนเห็นปุ๊บเนี่ยก็ตกใจมากแต่ว่าก็ลองเพ่งดูนิดๆแล้วก็พบว่าเอ๊ะมันขยับไม่ได้นี่มันอาจจะไม่ใช่สิ่งไม่มีชีวิตอะไรหรือเปล่าเขาก็เลยเดินเข้าไปใกล้ๆครับแล้วก็พบว่ามันก็ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตนั่นแหละแต่ถ้าว่ามันเป็นงานอาร์ตฮะของศิลปินฝรั่งเศสคนหนึ่งที่มีชื่อว่าโซฟี แพคติซิอาโคโมซึ่งศิลปินสาวผู้นี้นะครับเธอก็มักจะสร้างหุ่นที่หน้าตาเหมือนคนจากโครงเหล็กนะครับเสร็จแล้วก็นำเอาโคลนอะไรแปะแล้วก็มาวางยังหนองน้ำสาดทิ้งสาดโคลนเพิ่มพลอยให้มันแห้งไปนะครับที่พอซากโคลนมันแห้งเสร็จเนี่ยหน้าของตัวหุ่นนะครับมันก็จะดูเหมือนหุ่นตัวประหลาดที่ได้งอกมาจากโคลนไปซะอย่างนั้นแม่เล่นเอาสักคนที่เขาพบเขาเห็นนี่มาใจหายใจคว่ำกันเลยโดยแนวคิดเบื้องหลังของงานนี้นะครับก็ต้องบอกว่ามันเป็นการแสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์อันซับซ้อนระหว่างคนกับธรรมชาติครับว่ามันจะเป็นลักษณะของการหวานอมขมกลืนซึ่งถ้าใครไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรแล้วนะครับมันเป็นภาษาของศิลปิน ว่าแต่เพื่อนๆเคยได้ยินเรื่องราวของบันไดลึกลับที่อยู่ในป่าแล้วไม่มีใครกล้าขึ้นไปไหมครับ เพราะถ้าหากพวกเขาเดินขึ้นไปเนี่ยเขาจะเจอกับจุดจุดจุดเอาเป็นว่าถ้าใครสนใจเรื่องนี้นะครับลิงก์ก็อยู่ด้านล่างเลยสำหรับวันนี้นะครับแอร์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย